สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทั่วโลกทั่วประเทศเลยจ้า มาจ้ามื้อนี้ <laughs> วันนี้เตรียมกับข้าวจ้าพี่น้อง เตรียมกับข้าว มื้อนี้มีอาหารแปลกๆจ้ะ ของญี่ปุ่น <laughs> ของญี่ปุ่นมันก็จะบ่แปลกนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าคนไทยอาจสิแปลกๆจักหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เตรียมเครื่อง อ้าว ผิดไปเกิน เตรียมเครื่องยำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ยำหมึกล่าจ้านี่ วันนี้จะมายำหมึกล่านะจ้า มีเครื่องปรุงก็มีมะนาว กระเทียม พริกบดจ้ะ พริกบด บดเอา บดใส่เครื่องนี่แหละ <laughs> แล้วก็มีต้นหอม มะนาวจ้า พริก แล้วก็กระเทียม นี่จ้ะ เครื่องยำหมึกล่าของบ้านนี้นะจ้า หมึกล่าก็สิเป็นอีหยังที่แปลกๆจักหน่อยนะจ๊ะนี่ สำหรับ นี่ บ้านเฮาก็มีแต่ปลาร้า กินแต่ปลาร้านะจ๊ะ อันนี้คือหมึกล่า เป็นอาหารญี่ปุ่น <laughs> คนญี่ปุ่นเพิ่นอาจสิกินแบบว่าต้องยำนะคะ ใส่ข้าวฮ้อนๆกินได้เลยแหม แต่ว่าคนไทยเพิ่นก็สิมาดัดแปลงเอาเนาะ กินยำ กินแบบยำจ้ะพี่น้อง ป้าก็เตรียมของให้เพิ่น แต่ว่าบ่ได้ยำ <laughs> บ่ได้คลุกจ้ะ เตรียมของเครื่องยำไว้ให้พร้อมซื่อๆนะจ๊ะ เครื่องยำหมึกลาบจ้าทุกคน แล้วก็ป้ากับ โอ้ยเนาะ ทำกับข้าวไปด้วย ผัดผักจ้ะพี่น้อง ผัดผักให้อากง ผัดกะหล่ำใส่แครอทจ้ะ แล้วก็หมูสับ หอมใหญ่ จะผัดนุ่มๆให้อากงจ้ะทุกคน เตรียมกับข้าวซื่อนะจ๊ะ อาจสิเฮ็ดบ่สมบูรณ์แบบปานใด ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ถ่ายให้เบิ่งที่ว่าผัดแล้ว <laughs> ลืมจ้ะพี่น้อง ว่าสิบ่เฮ็ดคลิป อันนี้ก็สิผัดให้นุ่มนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าบ่นุ่มผู้เฒ่ากินบ่ค่อยได้ ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องไม่ดีก็ว่าไป ชีวิตแม่บ้านแต่ละมื้อพี่น้องจ้า บ่ค่อยสิสมบูรณ์แบบปานใดเด้อจ้า <laughs> อันนี้ป้าใส่มะเขือเทศนำ ใส่แครอทนำ ใส่หมูจ้ะ แล้วก็มีพริก ก็สิผัดให้เพิ่นนุ่มๆจ้ะ บ่ได้ผัดให้เบิ่งแต่แรกเนาะ ว่าสิเฮ็ดแกงจืดนำนะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้เฒ่า เตรียมกับข้าวซื่อๆ นะจ๊ะเนาะ ผัดกะหล่ำ ที่จริงว่าสิผัดวุ้นเส้นแหละ มันหลายจ้ะ เลยบ่เฮ็ด <laughs> เลยบ่ใส่ เพราะว่าเจ้านายเพิ่นสิสั่งของมากินว่าซั่น ก็เลยบ่ใส่จ้ะ แค่นี้พอ ไม่รู้จะสั่งอะไรมา แต่ว่าให้เตรียมปลาร้าญี่ปุ่นจ้าทุกคน หมึกล่า ให้เตรียมหมึกล่าจ้า ขอผัดผักแป๊บนึง เนาะ แต่ยำออกมาจะอร่อยบ่จ้ะ แต่ว่าป้าเคยกินแล้วล่ะ ว่ามันก็บ่คือ มันบ่แม่นอาหารเฮาเนาะ มันก็บ่ค่อยเข้า